สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ ช่วงนี้ยังอยู่ในรายการเที่ยวและกินทั่วไทยไปกับคุณรตีนะคะ วันนี้คุณรตีพามาบุกครัวคุณรตีค่ะ ดูนะคะ เห็นอุปกรณ์ต่างๆมากมายวางอยู่บริเวณนี้ ตามมาดูว่าคุณรตีจะทำอะไรกินในวันนี้นะคะ ซึ่งเท่าที่เห็นนี่ในถุงนี้ก็จะเป็นหน่อไม้ค่ะ แล้วก็ในถ้วยนี้จะเป็นหมูสามชั้น มีข้าวโพดสดๆแล้วฟักทอง แล้วก็ขวดสองขวดตรงนั้น เป็นขวดน้ำใบย่านางนะคะ และก็มีใบแมงลักเขียวๆสดๆอยู่ตรงนั้น และก็จะมีเครื่องปรุงอื่นๆอีกด้วยนะคะ แต่ไม่ได้เอามาวางรวมกันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวตามคุณรตีไปดูนะคะว่าวันนี้คุณรตีจะทำอะไร เมนูอะไรเนี่ย ตามไปดูค่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าเครื่องปรุงต่างๆ หรือสิ่งของต่างๆที่พวกเรามีเนี่ย เราทำยังไงกันบ้างนะคะ เริ่มจากฟักทองค่ะ แล้วก็ปอกเปลือกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะคะ หน่อไม้ที่เมื่อสักครู่อยู่ในถุง เราก็ออกมาจากถุงแล้วก็ล้างให้สะอาดนะคะ ผ่าออกเป็นสองซีกค่ะ แล้วก็ทุบๆให้เขาบุบุนิดนึงอะนะคะ คือไม่ได้ทุบให้แหลกละเอียด แต่ทุบให้เขาแตกนิดหน่อยนะคะ อีกหมูสามชั้นก็ยังอยู่ในถ้วยนี้นะคะ น้ำใบย่านางก็ยังอยู่ในขวดนะคะ ถัดมาค่ะ ข้าวโพดนะคะ ที่เมื่อสักครู่นี้เราเห็นข้าวโพดที่เป็นฝักๆอะค่ะ แล้วก็ ฝานออกมานะคะ ใส่จานไว้แบบนี้ ใบแมงลักก็ล้างให้สะอาดค่ะ ส่วนมะเขือเปราะเราก็เอามาผ่าเป็นซีกนะคะ ถ้าลูกเล็กเราก็ผ่าสองซีก ถ้าลูกใหญ่เราก็ผ่าสี่ซีก แล้วก็แช่น้ำเกลือไว้นะคะ เพื่อไม่ให้เขาดำค่ะ ตรงนี้คือเห็ดค่ะ วันนี้เราใช้เห็ดชนิดต่างๆ ทั้งหมดสี่ชนิดนะคะ แต่จำชื่อไม่ได้ค่ะว่ามีเห็ดอะไรบ้าง แต่ยังไงก็คือเห็ดทั้งหมดสี่ชนิดสี่ประเภทนะคะ นี่ก็คือวัตถุดิบต่างๆ ที่พวกเราจะใช้ทำอาหารในวันนี้ ใครพอจะนึกออกแล้วยังคะว่าคุณรตีจะทำอะไร เดี๋ยวตามไปดูค่ะ ว่าจะผสมปนเปกันออกมาแล้วจะเป็นอะไรนะคะ เริ่มแรกเราก็เอาหน่อไม้ที่เรา ทุบแล้วก็หั่นไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไปในหม้อค่ะ หลังจากนั้นก็เอาน้ำใบย่านางจากขวดที่เราซื้อมานี่ค่ะ เติมลงไปนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ คือเราไม่ได้ใส่น้ำเยอะมากมายอะไร เดี๋ยวรอดูค่ะว่าต่อไปเราจะเติมอะไรลงไปนะคะ ตอนนี้เราก็เติมวัตถุดิบต่างๆลงไปนะคะ เช่นฟักทอง ข้าวโพดที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็มีเห็ดทั้งหมดสี่ชนิดที่เติมลงไปตอนนี้ หลังจากนั้นเราก็ คลุกเคล้าหรือคนให้เข้ากันให้ทั่วๆนะคะ แล้วก็จะเปิดไฟแล้วค่ะ จะต้มให้ร้อนนะคะ เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้เราเปิดไฟแล้วนะคะ นี่ค่ะ ดูที่เตาของเรา ตอนนี้เปิดไฟเรียบร้อย แล้วก็ปิดฝาหม้อไว้ก่อน รอให้เขาร้อนแล้วก็เดือดนิดหน่อยค่ะ ตอนนี้ต้มไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะ มาดูค่ะ กำลังร้อนเลย ยังไม่เดือดนะคะ แต่น้ำร้อนละ นี่ เห็นไหมคะ โอ้ย ดูค่ะ สีสันหน้าตา โอ้ย น่ารับประทานมาก นะคะ อันเนี้ยพอจะทราบแล้วใช่ไหมคะ ว่าคือเมนูอะไร ก็คือเมนูแกงหน่อไม้ค่ะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ด ใส่ข้าวโพด ใส่ฟักทองนะคะ แล้วก็จะตามด้วยหมูสามชั้น แต่ว่าเดี๋ยวรอให้น้ำเดือดสักหน่อยนะคะ แล้วเราก็จะใส่หมูสามชั้นลงไปนะคะ ตอนนี้หม้อเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่หมูสามชั้นนี้ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ คุณรตีชอบมันมันชอบหมูติดมันนะคะ หรือถ้าใครไม่ชอบหมู ก็แล้วแต่ใครอยากใส่อะไรลงไปก็ใส่หรือไม่ใส่อะไรเลยก็ได้ นี่ค่ะ ทำอาหารแบบไม่ต้องใส่เนื้อไม่มีเนื้อนะคะ ก็ทานได้อร่อยเช่นเดียวกัน แกงหน่อไม้ธรรมดานี้ค่ะ ใส่เห็ดใส่ผักเข้าไป แต่คุณรตีชอบให้มีหมูสามชั้นติดมันนิดหน่อยนะคะ ใส่ลงไปค่ะ หลังจากใส่หมูลงไปแล้วก็รอให้เขาเดือด เต็มที่แล้วก็ให้หมูสุกนะคะ เดี๋ยวจะรู้กันละค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะเราก็เปิดฝาหม้อไว้นะคะ ลดระดับไฟลงมาหน่อย ก็ให้หม้อให้น้ำค่อยๆเดือดค่ะ รอให้หมูสุกแล้วก็หมูเปื่อยสักนิดนึงนะคะ ส่วนผักอื่นๆที่เรายังไม่ใส่ลงไป เช่นมะเขือเปราะ แล้วก็ใบแมงลัก เราจะใส่ตอนใกล้จะจบแล้วนะคะ คือพอเราต้มไปสักพักหนึ่ง กะว่าหมูเปื่อยนิดหน่อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่มะเขือเปราะลงไป หลังจากนั้นตอนเราจะรับประทานเราก็จะใส่ ใบแมงลักลงไปนะคะ ตอนนี้เราก็ปล่อยให้หม้อเดือดไปเรื่อยๆค่ะ เห็นนะคะ ไฟก็ไม่ได้แรงมาก เราลดระดับลงมาอยู่ระดับเลยกลางๆไปนิดหน่อยนะคะ ดูหน้าตา ตอนนี้เห็ดก็เริ่มสลบสลายแล้วค่ะ สุกแล้วนะคะ หมูก็สุก ผักอื่นๆก็สุก แต่ว่าหมูยังไม่น่าจะเปื่อยนะคะ เราก็ต้มไปเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าเมื่อสักครู่เราก็เติมผงปรุงรสลงไป แล้วก็น้ำปลาร้าลงไป สักประมาณทัพพีนี้ค่ะ ทัพพีเต็มๆแล้วก็อีกครึ่งหนึ่ง แต่ชิมดูแล้วค่ะ รสชาติถูกปากเราเลยนะคะ ไม่รู้คนอื่นจะอร่อยด้วยหรือเปล่า เนี่ย แกงหน่อไม้ฝีมือเราเองค่ะ ตอนนี้แกงหน่อไม้ของเราก็เสร็จสับเรียบร้อยนะคะ หมูนี่คงยังไม่เปื่อยมากนัก แต่ก็พอแล้วค่ะ เอาประมาณนี้นะคะ เผื่อวันหน้าเรากินไม่หมด เราเก็บไว้แล้วก็อุ่นกิน หมูก็จะเริ่มนุ่มไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เวลาจะกินเนี่ย ก็เติมใบแมงลักลงไปนะคะ นะคะ วันนี้ไม่ค่อยมีสีเขียวเท่าไหร่ มีแต่สีเหลืองแล้วก็สีเห็ดประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ แกงหน่อไม้ฝีมือคุณรตีค่ะ